สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับ แอปที่เอาไว้ใช้ดูหนังครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไปดูหนังจากใน YouTube ใน Facebook เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเว็บออนไลน์หรือที่ไหนก็แล้วแต่ แต่นี้ ก็ไปเจอแอปอยู่แอปหนึ่ง ซึ่งชอบมากอีกแล้ว <laughs> ชอบมากก็เลยจะมาแนะนำครับ ชื่อแอป WeTV ครับ ตัวนี้ผมก็ได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยผมลงทุนจ่ายจ่ายตังค์มาเลยนะ ประมาณเดือนละเจ็ดสิบบาท เพื่อจะได้ดู ดูหนังของมัน นั่นแหละครับ ดูหนังของมันก็คือถ้าเราถ้าเราใช้แอปของมันเป็นแบบว่าตัวที่เราจ่ายเงินน่ะ เราจะสามารถ ดูหนังที่เป็นแบบว่าตอนใหม่ๆได้ แล้วก็จะไม่มีโฆษณาครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เข้าไปโหลดได้เลย WeTV จริงๆมันมีแอปเยอะแยะมากมากมายเลยครับ Netflix เอ ไอ เอส ที วี ทู ที วี แต่ที่ผมชอบของ WeTV ตัวเนี้ย ผมเอาไว้ดูการ์ตูนไง การ์ตูนผมเอาไปดูไททัน นี่ครับมันมีไททัน มันมีการ์ตูนเยอะดิ แล้วก็มีภาคไทยเยอะด้วย เนี่ยครับ จะให้ดู มันก็มีซีรีส์ มีซีรีส์จีนต่างๆ มีแอนิเมะเนี่ย มีนารินารูโตะ เนี่ย มีดาบ ไอเนี่ยดาบไอ ไอดาบอสูรเนี่ย ตัวเนี้ย อันนี้ก็มีดาบพิฆาตอสูร ที่มันชื่ออะไรเนซุโกะอ่ะ นี่ จำได้อยู่ อันนี้ก็ภาคไทยนะครับ ผมดูมา เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเข้า พวกนี้มันเป็นภาคไทยกันหมดเลย ผมก็เลยชอบครับเนี่ย ดูดิ มีสแลมดัง ดราก้อนบอลก็มีนี่ครับ เอาไว้ดูการ์ตูนได้เลย แล้วก็ที่สำคัญมันฟรีครับ มันจะมีโฆษณาขึ้นแป๊บๆแค่นั้นแหละ สองตอนแค่นั้นเอง ถ้าคุณดู ละครไทยก็เยอะแยะเลยครับ นี่วันทองก็มี คือบางทีเราไม่ต้องไปดูใน YouTube อ่ะ บางที YouTube มันไม่จำไง แต่ถ้าเราดูในแอปพวกนี้มันจะจำว่าเราเคยดูเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็ดูถึงตอนเท่าไหร่ ก็ไปลองโหลดดูครับ แอปตัวเนี้ยน่าสนใจอยู่ ผมชอบเลยแหละ แต่นี้มันที่ผมบอกว่า ไอ้เวลาตัวเสียตังค์อ่ะ คือบางทีมันมีซีรีส์ออกใหม่อ่ะ มันมีออกมาเจ็ดตอนแล้ว แล้วเราดูตอนที่หกอย่างเงี้ย ดูไปหกตอนแล้ว เราต้องการดูตอนที่เจ็ดน่ะ มันจำเป็นจะต้องเสียตังค์ครับ นั่นแหละ ข้อเสียของมันจริงๆก็ไม่ข้อเสียหรอก แต่คือผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์เราก็จะดูตอนที่เจ็ดได้นะ และตอนที่แปดมันก็จะออกมาใหม่ไง เราก็ยังดูตอนที่แปดไม่ได้ แล้วคนมันจะติดกันมันก็เลยเติมเงินกัน ก็นี่แหละครับ ก็เติมอุดหนุนเขาหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวแอปเขาก็จะแย่เหมือนกัน ก็ไปลองดูครับ ผมว่าน่าสนใจมากเลย เนี่ย ผมไปดูนี่อีกเรื่องหนึ่งสนุกดี อาทิตย์อัสดงเนี่ย เนี่ย ตอนนั้นผมติดมากเลย สิบสาม ตอนจบเนี่ย เข้าไปดูได้ ชอบมาก อาทิตย์อัสดง มันออกแนวเลดๆนิดๆนะครับ อืม อันนี้ก็แอป โอเค แค่นี้แหละ จริงๆมันมีแอปเยอะแยะเลย ดูหนัง ดูหนังฟังเพลงอะ่ะ พวกคุณก็ไปหา แต่ผมแนะนำตัวนี้ก่อน เพราะว่าผมดูไง ผมเคยไปโหลด Netflix มาดู Netflix มัน มันไม่ค่อยมีภาคไทยไง ภาคไทยมันน้อย สู้แอปนี้ไม่ได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ สวัสดี